คุณผู้ชมครับ เหรียญที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้ อ่ะมาเริ่มต้นกันทีละเหรียญเลยเนาะ เริ่มต้นจากเหรียญทางซ้ายมือก่อน เหรียญทางซ้ายมือเป็นเหรียญ5 บาทสีขาวหล่อเก้า เหรียญทางซ้ายมือเป็นเหรียญ5 บาทสีขาวหล่อเก้า รับซื้อเหรียญละ 243,500 บาท เหรียญทางขวา เหรียญทางขวาก็เป็นเหรียญ5 บาทสีขาวหล่อเก้า เหรียญทางขวารับซื้อเหรียญละ 74,100 บาท คุณผู้ชมมันต้องบอกว่าพี่ในเมื่อมันเป็นเหรียญ5 บาททำไมรับซื้อราคาแตกต่างกันออกไป อ่ะคุณผู้ชมดูรายละเอียดคุณผู้ชมเห็นไหมฮะเหรียญทางซ้ายก่อน เหรียญทางซ้ายขอบใน ขอบในเนี่ยจะเป็นวงกลมนะฮะ ขอบในเนี่ยจะเป็นวงกลม เหรียญทางขวาขอบในจะเป็นเหลี่ยมๆเห็นไหมฮะ เหรียญทางขวาขอบในจะเป็นเหลี่ยมๆเห็นไหมฮะนี่คือความแตกต่างกันระหว่างสองเหรียญนี้ อ่ะย้ำราคากันอีกรอบหนึ่งนะเหรียญทางซ้าย ขอบเนี่ยขอบในสังเกตขอบในนะขอบในเป็นวงกลมเหรียญทางซ้ายรับซื้อเหรียญละ 243,500 บาท เหรียญทางขวาขอบในเนี่ยจะเป็นเหลี่ยมๆเห็นไหม เหรียญทางขวาขอบในจะเป็นเหลี่ยมๆเหรียญทางขวารับซื้อเหรียญละ 74,100 บาท อ่ะคุณผู้ชมว่าเฮ้ยมันแตกต่างกันแค่นี้เหรอไม่ใช่แค่นี้นะไปดูร้านที่2กันนะ เริ่มต้นจากเหรียญนี้ก่อนนะ มีเลข5เป็นตัวไทยตัวหนังสือคำว่าบาทเลข5อาราบิกตรงกลางเป็นรูปพระราชวังครับ ข้างบนเขียนคำว่าประเทศไทยพอพานจุดสอสลาจุด2537คุณผู้ชมฮะเหรียญทางขวามือเนี่ย เหรียญทางขวามือเป็นเหรียญ5 บาทสีขาวรอ9ปีพ.ศ. 2537ครับ ผมโอจิวะ Obito ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อเหรียญละ 74,100 บาทครับ อ่ะเหรียญทางขวาดูรายละเอียดหมดแล้วนะ เหรียญทางซ้าย มีเลข 5 เป็นตัวไทยตัวหนังสือคำว่าบาทเลข 5 อาราบิก ประเทศไทย พอพานจุดสอสระจุด 2530 เห็นไหม เห็นไหมเหรียญนี้เป็นเหรียญ5 บาท ปีพศ 2530 นะ เป็นเหรียญ5 บาท ปีพศ 2530 ผมโอชิวะ Obito ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อเหรียญละ 243,500 บาทครับ คุณผู้ชมฮะใครมีเหรียญ5 บาท ปีพศ 2530 บ้าง ใครมีปีพศ 2530 มีทั้งหมดกี่เหรียญบอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้เลยครับ คุณผู้ชมฮะ แบงค์ใบนี้เป็นแบงค์100หล่อเก้ารุ่นเก่า แบงค์ใบนี้เป็นแบงค์100หล่อเก้ารุ่นเก่าผมโอจิวะ Obito ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อใบละ 846,000 บาทครับ อ่ะใครมีแบงค์100ใบนี้ลองหยิบขึ้นมาดูครับ ถ้าเป็นใบเดียวกับใบนี้และตรงตามทั้งสองด้านตรงตามทุกจุด ผมรับซื้อใบละ 846,000 บาทครับ คุณผู้ชมฮะรับซื้อด้วยกันทั้งหมด2ใบนะ ใบนี้รับซื้อใบละ 846,000 บาท ใบข้างบนรับซื้อใบละ 65,000 บาท อ่ะมาดูใบข้างล่างก่อนคุณผู้ชมฮะ ใบข้างล่างรับซื้อใบละ 846,000 บาท รายละเอียดจุดแรกล่ะ พญาครุฑเป็นสีแดงครับ ตัวหนังสือเขียนคำว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพอพานจุดสอสลาจุด 2311 ถึง 2325 สิ่งก่อสร้างตรงนี้เป็นสิ่งก่อสร้างสมัยกรุงธนบุรีครับ ตรงนี้เป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระองค์ท่านขี่ม้าอยู่นะมือซ้ายถือเชือกมือขวาถือดาบ ตัวเลข100 บาทเป็นตัวไทยครับ ตรงนี้เป็นรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับ แถบสีชมพู1 2 3 4นะ และก็เป็นรูปฐานผู้ติดตามพระองค์ท่านครับ ตรงนี้เป็นรูปกรุงธนบุรีครับ มีลายไทยสีแดงอยู่ตรงนี้ครับ ตัวเลข100 บาทเป็นตัวไทยครับตัวเลข100 บาทเป็นอาราบิกครับ นี่คือด้านแรกของใบนี้ครับ ย้ำราคานะใบนี้รับซื้อใบละ 846,000 บาท ด้านที่สองล่ะ ตัวเลข100บาทส่วนข้างบนเป็นสีแดงข้างล่างเป็นสีดำตัวหนังสือ100บาท ขีดคู่ตรงนี้ล่ะ1 2 3 4 5 6 7ตราประจำตัวพระองค์ท่านครับ ตัวเลข100บาทเป็นอาราบิก รูปดอกไม้คล้ายหลอยจันทร์1 2 3ครับ รูปในหลวงร9ครับอ่ะแล้วตรงนี้ล่ะ ตรงนี้มีเลข0กับตัว B ฮะ ใบนี้รับซื้อใบละ 846,000 บาท รับซื้อใบละ 846,000 บาทจะต้องมีเลข0กับตัว B จะต้องมีครบทั้งหมด2ตัวนะ พญาครุฑนะพญาครุฑเป็นสีแดง ตัวหนังสือรัฐบาลไทยตัวเลข100บาทเป็นตัวไทยรูปดอกไม้1จุด2จุด3จุด4จุด5จุดและ6จุดลายไทยสีแดงครับ รูปดอกบัวเป็นสีส้มนะครับ ตรงนี้ล่ะเลข0และกอไก่ครับ ใบนี้รับซื้อใบละ 846,000 บาทจะต้องมีเลข0กอไก่จะต้องมีทั้งหมด2ตัวนะ อ่ะมาสรุปราคารับซื้อกันนะ สำหรับแบงค์ใบนี้นะเป็นแบงค์100หล่อ9รุ่นเก่า ผมโอจิวะ Obito ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อไปละ 846,000 บาทนะ จะต้องมีเลข0กอไก่อยู่ตรงนี้นะและจะต้องมีเลข0ตัว B ตรงนี้ คุณผู้ชมฮะใครจะขายใบละ 846,000 บาทได้กับผมนะใครจะขายราคานี้ให้กับผมนะให้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปว่า เลข0กอไก่ทับเลข0ตัว B มีทั้งหมดกี่ใบครับ เลข0กอไก่ทับเลข0ตัว B มีทั้งหมดกี่ใบครับ อ่ะใบนี้อธิบายหมดแล้วนะ มาดูใบนี้ฮะใบนี้รับซื้อใบละ 65,000 บาทครับ ใบนี้รับซื้อใบละ 65,000 บาท สังเกตง่ายๆนะใบนี้ฮะด้านแรกเป็นหล่อเก้า ด้านแรกเป็นหล่อเก้าพลิกไปดูด้านที่สองครับ พลิกไปดูด้านที่สองเป็นสมเด็จ พระเจ้าตากสินมหาราชดูแค่นี้คุณผู้ชมฮะดูแค่นี้ครับผมรับซื้อใบละ 65,000 บาทครับ จะมี1ใบ2ใบ3ใบ4ใบผมรับซื้อทั้งหมดนะ อ่ะขอคนพร้อมขายกับผมนะ ใครพร้อมขายกับผมบ้างฮะพิมพ์คำว่าพร้อมขายครับมีทั้งหมด กี่ใบครับพร้อมขายค่ะมีทั้งหมดกี่ใบครับ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนที่มีแบงค์100ใบนี้อยู่ในตัวแล้วอยากให้ผมนั้นเดินทางไปรับซื้อถึงที่คุณผู้ชมก็สามารถแสดงความคิดเห็นบอกให้ผมทราบใต้คลิปด้วยนะครับหรือแสดงความประสงค์ที่อยากให้ผมนั้นเดินทางให้ผมทราบใต้คลิปด้วยนะครับ ผมพร้อมที่จะขับรถยนต์เดินทางไปรับซื้อถึงหน้าบ้านครับ อ่ะอย่าลืมนะใบนี้รับซื้อใบละ 65,000 บาทจะมี1ใบ2ใบ3ใบ4ใบ5ใบผมรับซื้อหมดเลยนะ อ่ะใครมีใบนี้มีทั้งหมดกี่ใบบอกให้ผมทราบด้วยครับบอกตอนนี้เลยครับ